ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix ZERO FLIP ครับเขาเป็นมือถือจอพับได้รุ่นแรกของทาง Infinix นะครับ ในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงให้ทุกคนดูกันนะครับ เรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่ผมชาร์จไว้เต็ม 100%เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการเล่นเกม 1 ชั่วโมง แล้วก็ feeling ในการเล่นต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะลื่นไหลจะ smooth มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับได้ความจุมาที่ 4,720 มิลลิแอมป์นะครับมาพร้อมกับชาร์จไว 70 วัตต์เลยเนาะตัวนี้ก็คือได้แบตเตอรี่เนี่ยเขาเป็นมือถือจอพับได้ครับทุกคนก็ประมาณนี้ แต่ว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยคุณภาพสูงมากๆเลยนะ สามารถที่จะใช้งานได้แบบโอ้โหหลายปีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จไว 70 วัตต์ครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวชิปของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity 8020 ครับ อันนี้คือคะแนน AnTuTu ของเขานะครับ ก็โอเค ผมจะเล่น ROV แล้วก็ PUBG Mobile นะครับ พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับผม ก็ขออนุญาตจับเวลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว X Boost นะครับผมก็จะมีโหมดให้เราเลือกเนาะผมก็จะเปิดไว้แบบประสิทธิภาพแบบนี้เลยนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกม การควบคุมระดับ e-sport ก็มีให้ใช้งานครับ เนี่ยการเล่นเกมหน้าจอดับก็มีเอาไว้เปิดบอทอย่างเงี้ยครับปล่อยบอทอย่างเงี้ย นะครับ อยู่ตรงนี้เลย เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 20,000นะครับ เป็นมือถือจอพับได้ที่ราคาที่แบบว่าผมว่าดีมากๆเลยนะ แล้วสเปคฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยโอ้โหให้มาครบเลย เหมาะกับคนที่ จะพูดยังไงดีล่ะ อยากได้มือถือจอพับได้เนาะในราคาที่แบบคุ้มค่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้คือแบบโอเคเลย โอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขาหน่อยแล้วกันก็ นี่ครับ ปรับได้แบบนี้เลยนะ ตัว ไอเนี่ยตัวภาพ HD ก็สูงมากได้ การแสดงผลก็สูงมากได้ Particle ก็สูงมากได้นะครับ ตั้งค่าสนามรบก็ FPS เนี่ยปรับได้ที่สูงนะครับผม ก็ปรับได้แบบนี้เลย โอเค มาลุยกันครับ มาดูกันว่าจะเป็นจังไดแน่สำหรับการแบบ เลือกตัวละครการเข้าเกมนะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตเล่นไปแบบกอไปตาม step แล้วกันนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปเนาะใครที่อยากจะดู อันนี้คือเลือกตัวละครนะครับ
มั่นในศักดิ์ศรีและความถูก
ใครที่อยากจะดูแบบผม test ไว้เต็มๆผมทำไว้แล้วนะครับ ROV PUBG Free Fire Max test แบบแยกไว้ให้แล้วนะครับ ก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ในครั้งนี้จุดประสงค์หลักของเราก็คือจะมาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่ เนี่ยครับเต็ม 100%เนี่ยเล่นเกมไป 1 ชั่วโมง เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
จะกลายเป็นของข้า
ก็ โอ้โหแย่งกันฟาร์มครับโดนด่าแน่นอนจะให้ผมเล่นตัวอื่นผมก็เล่นไม่เป็นน่ะ นี่คืออย่างนี้เลยครับ ลื่นไหลดีมากเลย หรือว่าเราจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้ก็ได้ครับ เปลี่ยนให้ก็ได้ แวนไหม ให้ลิงฟาร์มไป
ได้เวลาของบาวไฮแล้ว
นี่ครับ เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับผม ไป พร้อมลุย พร้อมลุย ตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับ หน้าจอด้านในเนี่ยขนาด 6.9 นิ้วนะครับ ก็คือใหญ่มากๆเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแบบออกในทางแบบยาวครับ จะยาวก็เลยได้แบบหน้าจอ มันขนาดใหญ่นะครับผมได้จอยาว แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลาพับใช้งานก็เล็กกระทัดรัดดีครับ มีหน้าจอนอกให้ใช้งานด้วยนะ ตัวหน้าจอนอกเนี่ยได้หน้าจอขนาดมาที่ 3.64 นิ้ว ก็สามารถที่จะใช้งานแอปต่างๆได้เยอะครับ ใช้งานเป็นตัวกล้องเล่น TikTok ดู YouTube เล่น Facebook ได้ครับ พิมพ์ข้อความตอบกลับในตัวหน้าจอด้านนอกได้เลยเนาะ ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ที่เสียงแบบมีมิติแล้วก็กระหึ่มดีในระดับหนึ่งนะครับทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตัว frame rate ของเขาจากที่ผมได้ลองสัมผัสนะ 59 60 อยู่ประมาณนี้ครับถือว่านิ่งมากๆครับ ถือว่านิ่งมาก ถ้าพูดถึง โดยส่วนตัวแล้วผมว่าการเล่นตัวเกม ROV เนี่ยคือเล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับ เล่นได้สบาย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ไปโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ตัดกลับมาช่วงที่แบบ เรา เล่นครบได้ครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหสองตัวสองตัวสองตัว อืบอืบ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเกมมาได้ 30 นาทีแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นการ test เกม ROV เกมที่ 3 แล้วนะครับ แบตเตอรี่ของเราเหลือแถมแถมแถมเหลือ 92 ครับ 30 นาทีแรกก็ ใช้ไป 8%นะครับผม ROV เกมแรกเนี่ยผมเล่นไป 12 นาทีนะ แบตเตอรี่ 100 เหลือ 97 ใช้ไป 3 ROV เกมที่ 2 เนี่ยเล่นไป 14 นาที แบตเตอรี่ 97 เหลือ 92 ใช้ไป 5 นะครับทุกคน ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ กำลังพอดีแล้วกันเนาะกำลังเหมาะเลยนะครับ เพราะว่า feeling ในการเล่นของเขาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือ frame rate นิ่งๆ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากครับ แล้วจอยาวเนี่ยก็คือเรามีแบบพื้นที่ใช้งานตรงกลางจอเนี่ยเยอะมากครับ ดูคอนเทนต์ตรงกลางเนี่ยเยอะมาก นะครับประมาณนี้เลย ทัชดีจอสวยใสครับผม แล้วเวลาเรามองดูเนี่ย ถ้าเราไม่มองมุมนี้นะแทบไม่เห็นเลยนะไอ้ร่องพับของเขาเนี่ย ถ้าเราแบบ เล่นแบบนี้คือตรงร่องพับของเขาเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่อกันแล้วกัน เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวคงไปต่อ PUBG Mobile กันนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นเกม ROV เกมที่ 3 จบไปแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นเกือบจะ 20 นาทีเลยเนาะ ตอนนี้ก็ 46 นาทีแล้วนะครับผม แบตเตอรี่ของเราเหลือ 87 ใช้ไป 13% นะครับสำหรับ 46 นาทีแรก ก็โอเคครับ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบกำลังพอดีนะกันนะครับ ไม่ได้อึดมากเนาะ แต่ว่าความลื่นไหลความ smooth เนี่ยคือทำมาได้ดีมากนะครับ เรามาลุยตัว PUBG Mobile กันต่อครับ PUBG Mobile เนี่ยมีเวลาเล่นประมาณ 14 15 นาทีนะครับทุกคน ROV เกมที่ 3 เราก็เล่นไป 19 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ 92 เหลือ 87 ก็ใช้ไป 5% เหมือนกันนะครับ ลำโพงคู่ดังกระหึ่มดีครับ ความร้อนถามว่ามีไหมมีนะครับ ความร้อนเนี่ยจะอยู่ในส่วนของตัวเนี่ยครับด้านบนเนาะตัวพับด้านบนตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือโอ้โหสบายเลยชิวๆเลยนะครับ ความร้อนไม่เท่ากันนะทุกคน หน้าจอยาวครับผม การแสดงผลก็โอเค มา ตัวชิปของเขาก็จะเป็นตัว MediaTek Dimensity 8020 นะครับสำหรับตัวเกม PUBG Mobile เนี่ย ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เขาเข้าที่เข้าทางก่อน โอเค มาแล้วมาแล้ว ก็ถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับ สมดุล frame rate อยู่ที่ Ultra HD frame rate อยู่ที่ Ultra HDR HD frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ ปรับไป Ultra HD ยังไม่ได้นะครับผมยังไม่รองรับเนาะในการเล่นครั้งนี้ผมก็จะปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate ไว้ที่สูงสุดนะครับ ตัวแผ่นเสียงเนี่ยก็มี Ultra นะครับผม ตัวควบคุมแน่นอนครับ ราคานี้มี gyroscope ให้ใช้งานอยู่แล้ว ตัว gyro ของเขาใช้งานได้ดีครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนโดดร่มเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็โดดร่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีสำหรับเวลาในการเล่นของเรานะครับ ก็เป็นยังไงบ้างความลื่นไหลความ smooth เนาะสำหรับการเล่นมาได้ต่อเนื่องประมาณ 50 นาทีแล้วนะครับ ดูตาเล็กเนียน smooth ดี gyro ใช้งานได้ดีนะครับ gyro ใช้งานได้ดีนะครับ gyro ใช้ได้แบบนี้เลยใช้งานได้ดีความลื่นไหลความ smooth ก็มีมาแบบโอเคเลยนะครับ ในเรื่องการแบบ เล่นเกม อุ้ยอุ้ยอุ้ยคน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 อยู่ไหนวะ เนี่ยครับ มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา นี่ยิง เรียบร้อยไปซะ เนี่ยครับถือว่าโอเคนะ เหมาะกับคนที่แบบเล่นต่อเนื่องเนาะ เนี่ยครับประมาณนี้เลย ภาพสวยกราฟิกสวยตาเล็กเนียน smooth ดี gyro ใช้งานได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันเหลือ8นาทีละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เล่นเกมไป1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์เนาะตอนนี้ก็85แล้วนะครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ เหลือสักประมาณ82 83ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เราก็เล่นมาได้59นาทีแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่น ความร้อนก็มีตรงแผ่นด้านบนนะครับตรงขอบก็ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ไม่ตรงส่วนที่เป็นแบบส่วนแบตเตอรี่เนี่ยไม่เท่าไหร่เลยนะครับก็คือแทบไม่ร้อนเลย แล้วความลื่นไหลความ smooth เป็นยังไงบ้าง ก็เล่นได้ดีครับเนี่ยตาเล็กเนียน smooth ดี feeling ในการเล่นดีสิ่งที่ผมชอบเลยนะหน้าจอเขาเนี่ยอัตราส่วนมันยาวๆแบบนี้เนาะมันทำให้เราแบบถือเล่นได้แบบโอเคมากๆเลยนะครับทุกคน ก็ภาพสวยกราฟิกสวยนะครับเล่นได้ลื่นดี gyro เนี่ยครับใช้งานได้ดีมาก gyro คมมากครับ ก็เล่นเกม PUBG Mobile ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับก็โอเคครบ1ชั่วโมงแล้วขออนุญาตนั่งยองๆอยู่ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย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  โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็ตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยเราเล่นมาประมาณ 14-15 นาทีเนาะตอนนี้แบตเตอรี่นะครับผม 100% เหลือแถมเหลือ 82 ใช้ไป 18% นะครับ ก็พอสมควรครับผมแต่ว่าในเรื่องตัว feeling ในการเล่นเนี่ยคือลื่นไหล smooth แน่นอนครับตัวเกม ROV 3 เกมแรกเนี่ยผมเล่นไปประมาณ 46 นาทีเนาะแบตเตอรี่ 100 ก็เหลือ 87 นะครับใช้ไป 13% แล้วก็ตัว PUBG Mobile เนี่ยเล่นมาประมาณ 14-15 นาทีแบตเตอรี่ 87 เหลือ 82 ก็ใช้ไป 5% นะครับทุกคนประมาณนี้ครับผม ก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันเนาะก็ confirm เลยนะครับว่าการเล่นต่อเนื่องทำออกมาได้ดีครับความลื่นไหลความ smooth มีครับผม ก็คือการเล่นเกมก็ไม่ต้องกังวลครับโอเคลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ